หาฮะเหมันย so ืนสบายดีพอแม่พี่น้องตั้งแต่เกิดออกกระแดงนหดเข่าแก่หัเหาะไปเมื่อไหรอันเม็ดจะผุทุกคนพี่น้องไอ้ไหนวันเสาร์วันจันทร์ก็ในก่อคือว่าเราไปซ้อจังยูจังกินข้างในเลยไปซ้อเก็บผักให้ไปซ้อเก็บผักแต่หงออยู่หนึ่งให้เข่าซ้อเห็นทางไปเอาให้เนาะมาเนื้อไปน้ำไหลก็หนึ่งนี่เปลี่ยนควายน้อยซะ่ไปเตรียมควายน้อยกับข้าเงินเอาแล้วผู้เลี้ยวไอ้วันเนาะเสียงๆหนึ่ง พี่น้องเอ้เด็ข้างในก็ดฮดอังให้เขาสเลอรเลยให้เขาสรกรองมันอ้อลอยๆเลยที่มันเข่ารลได้เนี่ยถึงให้สเน,น่ยแตาย,ยุ้จงจำไม่ได้เขาให้ก่อนมันอ้อเป็นเกิ๊แล้วมันก็เอาเรื่องลแล้วมันเข่ารอแล้วเนาะจันตึกสะอ่อนตึกให้เขาสเน,นี้โลไปเห็นพี่น้องเอ้ยเห็นฟักเห็นฟักของกูได้ก็เอาไปเมื่ <c oughs> เห็นจากของมันเราก็ไล,ล่เราจากของมัน จะมาขเข่าแน่เรียงหอยข่มหอยจะอ่อนตึกปินเอีงบรรยากาศคักตึกเฮ้ยตายแล้วต้องรถสุดต๊ะไปแล้วเด็ดปินเอีงให้ขนเขาสนิทกำลังอ,อ่อน การสุดซื้นใจสุดฤตธิจันประจันหนกเล่ตั้งหนักเห็นใหเขาเถอะปนไงสพี่นองาเลยขนาไอโอ้กับม้อดอันสวนสวนอันพักมันก่อนอนเหนื่อโอ้ยแกพักมันก เก็บเอาบ่อมันเพรมันพักมาในเก็บเอาอันว่อลันมันโงนไงไปจุบสักขากินยีเล็ดเป็นน่องหลังดีป้งอ่อนบ่อมันไงเป็นบ่อเป็นมะเก็บเอาบ่ออ้อนมาอ้อนมันไปจุบกินครับข้างหน้าเลยจะมันจันน่ะไปจุบสักขาเฮ้เหมือนงอนน่ะเขาเหนียวอดพี่น้องเลยักตึก ไปเดียวท้ายปเดียวิดเธสังมีสองก้นท้ายหไ้คักโต้มือหนึ่งจับมือหนึ่งท้ายนี่นจำจำเก็บใส่กระต่ายหรอวะคักตึกทมาสารแต่เจาไปน้อยกินผักกินหยาที่มือคือว่านะคือหูคือคอินเนาะ เป็นมะอ่อนมะน้อยออมาจุพี่น้องเอ้ยเก็บมะเขือกันนิดเดียวมะเขือขมน,นี่เก็บอ,อันเมื่อนจัมจุจัมเจ้านี่ข้างๆนี่ขมบานาลาตะวันน,นี่มีหลายชนิดม่หลายสีมะเนี่ยพี่น้องเอย มีสีกรมมีสีค่ะอันสีเขียวปลาลอะาสมน้อยกับปลานี่สะอันตึกมันู่นะ นี่เป็นสีม่วงมานี่นะี่พี่นองไงไ้องเอ้เลยเก,ก็บไฟหอมเปลี่ยนปลากรณ์นี่อีเดียเออเอเอหนะพี่น้องจันตึกห้องเปลี่ยนปลาหน่ยเนี่ยมันนักกวมีมันงอนนะเด็ดเสะทางเส้นทางเหลาสะนทมันเอามากด้เด็ดจ้ำจันหน่ะพี่น้องอีเดียเขียนนี่มันมีเม็ดหรอ มีเม็ดเป็น,ปนยุ้มเป็นยุ้มไปพี่น้องจำจันนะมาจุบสายอันบ่อมันตุนบอ่อันมันโกรนี่พี่น้องอะไรข้างในก่อนยางมันจอบไผ่สะรอว์บีเลยยืนนี่นิดสดจะยืนซ้๊ยๆคับข้างไหนนี่กะไรมื่กเดือนเมือเขือนไ่ว่าเรากนี่ยังกินโซ่หนตึกยิ้วขัดตึก พี่น้องเอ้ยเด็กข้าแม่ก่อกำลังงานขึ้นปูเมื่อเฮือนั่งหอพักเราเด็กอันนี้เกบ่อันนี้พักมันก่อใน่อยเด็กขังท้มก็มีหอมเป็ดปลามีเมือดมะเขือพ่อง,งานัราคนเดียวกินหนาได้กแสงวัเสียงน่อเมื่อหอพักข้าแม่ดอกหนึ่งขืนปู พี่น้องไอเดได้โอ้ไปเก็บผักเก็บหยานก่อนมาฮอดเฮือ์นอะไรเดิไปเก็บผักก่อนเลยเต่ฟักเทิร์อรเดิอันนี้มันนั่นฟักมันก่อเนี่บ่บฟักมันก่อเนี่ดิอันนี้มันหอมเป็นป้าอันนี้ขิงขาอันนี้มะเขือขุ้มก็มะงัดนี่น้อยนึงก็ไอศอมใส่จืนเอ้ยจุบจูบกันพี่น้องไอ้จุบสักขิงสักขาเนาะนี่เซ้งเซ้งหนึ่ง พี่นอ้อยเราก็ติดตามเมืองเนื้อว่าโอ้ยเห็ดเมนูตหางไงแต่มีแต่เมนูฟักเมนูหยากมาหม่มาเขือมาตอมาเต่งคือฮูนเถอะ